เอาละผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเป็นครั้งที่สองนะครับ พอดี part ที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญนิดนึงนะผม มันเกิดเหตุการณ์ลืมตัวครับผมก็ กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมเช่นเคย เมื่อกี้อ่ะ ไปกันต่อเลยดีกว่านะ เมื่อกี้ ไปเปิดกล้องไว้แล้วก็ไปคุย จบเกม แป๊บนึง ตัวไหนวะ ตัวไหนวะ ตัวไหนเนี่ยเอ้ย ตัวนี้หรือเปล่า อ่ะผมผมขอลองตัวนี้หน่อยพอดี ลืมไปแล้วว่า ผมใช้ตัวไหนอะ วงเล็บพูดจริงๆผมลืม พอดีว่าไม่ได้เข้ามานานพอสมควรอ่าโอเคครับผมตัวนี้ครับ เพราะว่าผมบอกไว้ว่าไม่ได้บอกผมผมคิดไว้อยู่แล้วว่าเออผมจะจบ quest เฉพาะมาดารินก่อน หลังจากนั้นคือที่เหลือก็คือจะไปลงดันเนสเอง ไม่คือไม่เชิงว่าดันเนสอะคือเป็นพวกดันเปิดใหม่ประมาณเนี้ย ผมไปนั่งเล่นดันเปิดใหม่เอา โอเคครับ เราไปต่อ quest ของเรากันดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม นี่หนูน้อยมิโกะมาแล้ว แน่นอนว่า skill ก็ไม่เหลือ ครับเหมือนกับว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาของนักรบมังกร นักรบมังกรทำไมคุ้นๆอะ กังฟูแพนด้า เวลหกครับได้ อะไรอะ ไม่รู้อ๋อ ได้พวกของมาเพิ่ม โอเคเอาแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคครับผมเราไปต่อ quest กันเลยดีกว่านะ ซึ่ง part ก่อนนี่ผมจำไม่ได้ว่าไปต่อที่ไหนนี่กลับมาที่กวาง เฮ้ยเดี๋ยว skill upgrade ครับ โอเคจะจ้างเอาจะจ้างมาก่อน แล้วก็ Rider Kick นะครับผม ตังค์เหลืออีกเท่าไหร่ตังค์เหลือสี่โก ซึ่งผมเล่นในเซิร์ฟเลยนะผมไม่เคยมีตังค์ถึงหนึ่งร้อยไม่ดิเฮ้ยร้อยเคยถึงร้อยเคยถึง สองร้อยไม่เคยถึงนะสองร้อยโกผมไม่เคยถึงเลย พอดีไม่เคยฟาร์ม เอ๊ะเราไปหาเจ้านั้น ต้องไปหาคนคนนี้นะครับผม ซึ่ง quest อยู่ตรงนี้ quest อยู่ตรงนี้ใจเย็นๆเราต้องไปหาเจ้า เจ้าหงอกตัวนั้น ไม่รู้ชื่ออะไรวะ ก็เอาจะไปไหนเนี่ย โอเค ข้อแรกนี่คือ อือ เตะลูกเดียว วิธีดันไวๆฮะ อ้าว นึกว่ามีสองชิ้นนะเนี่ยผมก็เลยเก็บสองอันพอ ก็ตอนนี้เวลหกแล้ว อ๋อมี skill up อยู่ผมผมลืมผมลืม โอเคไปตรงนี้กันต่อเลยนะครับ อ้าวไม่ได้โดดเข้า ใช่มัน รู้สึกว่าตรงนี้เป็นค้างคาว แล้วไง ค้างคาวต้องเจอเตะนะค้างคาวต้องเจอเตะ อย่ารีบมา บอกว่าอย่ารีบมาเดี๋ยวทิ่ม ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่พร้อมสัตว์เลี้ยงยังไม่ได้เอามา เอาอะไรเก็บของทิ้งเนี่ย อันนี้คือ นี่อย่าโดนตีแล้วโดนตีแล้ว โดนตีแล้วทำอะไรต้องแบบนี้ อุ้ยอย่า อุ้ยอย่าเลยอะ มียา มียาอยู่ก็เลยไม่ต้องห่วง อุ้ยเสียงใครอะ เสียงใครอะรีบไปดูด่วนเลยรีบไปดูด่วน บอสแล้วเหรอ บอสยากเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง หรือเปล่าวะ เก็บของอยู่อย่ามาอย่ามากวน เก็บของอยู่อย่ามากวน อ้าวอีเวนต์ ดีมาก อ๋อเป็น quest นี่โดนเตะไปแล้ว ทำตาแบบนั้นนี่หมายความว่าไงจ๊ะ นี่มันนกแก้วต้องรีบหยิบแล้ว เอื้อ ไอ้วัวบ้านี่ ไอ้วัวบ้าเลือด เอื้อ จอดเลยเรา อย่านะ อย่าเอาไปเด้ขี้เกียจตาม อะไรกัน ไปนู่นแล้ว เออ ก็สุดท้ายมันก็สลบไป นะครับ แล้ว
もう我慢できない。ひどい。
เอาเลยโกรธเลย มาบังอาจเอาไปเชอะ ส่วนกล่องก็เย็ดด้วยกล่องทอง กล่องทอง ไม่แหวนนะบวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่าอยากได้นี้มากกว่า อย่าดีรอ เราคนอย่าลีลอนะจ๊ะ หนวกหูชะมัดเลย
ご機嫌いかがか。
เอ่อไม่รู้ดิ กดอย่างเดียวคือ spacebar จบ ต่อไปก็กลับไปที่เมืองนะครับผมก่อนกลับ นี่กลับออกแล้ว แค่นี้
うん、もう
โอ้แค่นี้เองเหรอ
ひどい。
โมแล้วก็ใจร้ายใจร้ายอะไรวะ เออใช่เจมใจร้ายถุยไม่ใช่ ขอโทษไม่ใช่ เอ๊ะผมกด record เสียงยังวะ ไม่ได้กดแล้ว พอดีเมื่อกี้ ไปทำโอสุมา เรครับผม ส่ง quest
わしに話があるようだな。どれ話してみなさい。
เวลเจ็ดแล้ว เลยกดทำไม spacebar ก็มี
そなたたちに女神のご加護があらんことを。
นี่แปลเอาคำเดียวเมกามิ เมกามิโนเซไค อีกหนึ่งนาทีครับ รู้สึกเวลแตกอะ เราก็ต้องอัพไอ้นี่ โอเค อัพหมดแล้วนะ มีอัพอยู่อีก อ้าว น้องสาวของเรา
お姉ちゃんは無事か
น้องจะโรแมนติกไปเหรอจ้าน้อง
な。待ってるからね。
จ้า อีกสักครู่เดี๋ยวพี่สาวกลับมา มาเตะต่อไปนะ มาเตะไปว่ารอ นะ จำได้ จำได้ ดูเมะมาเยอะ โอเค part หนึ่งผมจะไม่ทำยาวนะ ไม่ใช่หรอก มันอาจจำนวนไฟล์ผมมันไม่พอ ไม่ใช่ว่าจำนวนไฟล์ไม่พอ เดี๋ยวที่มันที่ผมขี้เกียจอัพโหลดยาว ไม่งั้นเดี๋ยวจะนอนดึกอีก พรุ่งนี้เดี๋ยวมันจะไปสาย โอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบาย
やっ
จะโหเลย โอ้ เอ๊ะ มันเป็นท่าอะไรนะ โอ้ ท่าทักทาย โอเค แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจบ part หาท่าให้ก่อน ท่านี้คือท่าอะไร ลองท่าแป๊บ อ๋อ ตบมือ อะไรเนี่ย เราก็ว่าท่าอะไรครับผม จิบชานั่นเอง อ้าวแล้วท่าที่หกอ่ะ ท่าที่หกก็ไม่ได้มา โอเค อ้าว ครบ เกือบออกแล้วไง เกือบออกแล้วไง ถุย ครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ครับผม สำหรับ part นี้ อ้าว สดชา โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า เจอปืนครับ
やっほー。